สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ นะหนึ่งสองสามสี่ อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะ เออเป็นไข้ปวดหัวเทียบทุกทีเลยนะ โอเคนะในดวงชะตานะครับสำหรับ วันนี้ดูดวงรายวันประจำในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น สิบสี่ ค่ำนะครับ เดือนสองปีชวดตามปฏิทินโหร นะใกล้ที่จะปีใหม่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งอะไรเก่าๆเดิมๆนะครับจำเจซ้ำซากที่มันไปไม่ได้ นะความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยให้โยนทิ้งไป โยนทิ้งไปและเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณที่สดใส จะดีในดวงชะตา นะครับ โอเคมาพูดถึงในเรื่องของ วันนี้สามารถทำการมงคลได้ นะแล้วก็เป็นวันอาทิตย์พอดีด้วย นะครับพูดถึงในเรื่องของความฝัน ความฝันสำหรับคนที่ขึ้นฝันขึ้นสิบสี่ค่ำในความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนายแต่ต้องรอไปอีกนานเลยนะครับ ผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอาทิตย์ ชนะศัตรูนะครับ ตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืนตัดเล็บวันอาทิตย์ตัดผมในวันอาทิตย์มีศัตรู อายุยืนนะตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรูทาน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉม นะครับ โอเคมาถึงดูดวงนะเสี่ยง ซี เอ็ม ซี ประจำวันกันก่อน ซี เอ็ม ซี ประจำในวันนี้ได้ใบที่เขย่าติ๊กตอกติ๊กตอกนะ ใบที่สิบสามนะครับช่วยต่างท่านในช่วงนี้เนี่ยหากร่วมหุ้นหุ้นหุ้นส่วนกับผู้อื่นเนี่ยจะประสบผลความสำเร็จ นะแต่ถ้าไม่ควรที่จะละโมบโลภมากหรือใช้อารมณ์เป็นใหญ่ไม่ดีนะครับสิ่งที่ท่านคาดหวังในช่วงนี้จะสำเร็จสมหวังนะครับราบรื่นดี ในเรื่องของความรักของท่านเนี่ยก็มีความสุข นะเพราะต่างฝ่ายต่างเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ต่อมาคนที่เกิดธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีหากคุณได้ถ้าได้ร่วมลงมือกับผู้อื่นเนี่ย จะประสบผลความสำเร็จ ได้รับผลประโยชน์ที่ดีในดวงชะตา สำหรับผู้ที่กำลังหางานทำอยู่หรือสมัครงานอยู่ ในวันนี้นะครับถือว่าคุณจะประสบผลความสำเร็จ มีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับ คะแนนสอบการแข่งขันในวันนี้ถือว่าได้คะแนนที่ดี นะครับเออคุณได้คะแนนดีนะขอให้คุณตั้งใจทำต่อไปในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคะแนนสอบ ต่างๆนะครับ โอเคมาพูดถึงในเรื่องของ ดูดวงตามวันเกิดกันเลย นะครับสีในวันนี้ที่ไม่ดีเลยก็คือสีฟ้านะสีฟ้าน้ำทะเลควรหลีกเลี่ยง นะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีแดงสีเขียวสีชมพูสีม่วงสีดำเป็นต้นสีที่ดีสุดในวันนี้เลยนะครับก็คือสีเขียว นะสีเขียวดีสุดในวันนี้นะอัญมณีก็หยกมรกตได้นะครับ ที่สีที่รองลงมานะรองลงมาก็คือ สีดำได้สีทองสวิตได้สีโกโก้ได้นะครับทิศที่ดีประจำวันก็คือมีทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นทิศที่เป็นมงคลประจำในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดในวันศุกร์วันนี้คุณไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นพยายาม หาระมัดระวังนะครับใช้ชีวิตก็อย่าประมาทนะค่อยเป็นค่อยไป นะครับไม่ต้องรีบร้อนนะรายมีรายจ่าย ความรักก็มีปัญหาอุปสรรค ด้วยเช่นกันในวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยถือว่าคุณดีสุดๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเสี่ยงโชคต่างๆหรือซื้อลอตเตอรี่นะก็จะทำให้คุณมีโชคลาภได้รับผลประโยชน์ที่ดีจากการติดต่อสื่อสารการเจรจาต่างๆนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ใจร้อนหยิ่งและศักดิ์ศรีเจ้ายศเจ้าอย่าง นะครับขณะที่พูดนี่ก็ไม่ชอบที่ให้ใครมาขัดคอด้วยเช่นกันต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยให้ระวังระวังปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิต่างๆนะครับเกี่ยวข้องกับ โรคกระเพาะอาหารลำไส้สมองตับต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ ต่อมาเลยคนที่เกิดในวันอังคาร คนเกิดในวันอังคารเนี่ยดวงคุณเนี่ย นะจะมีคนให้ความศรัทธาเคารพยำเกรงยำยำเกรงคุณ นะครับไม่ได้ไม่ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ นะในดวงชะตาต่อมาคนที่เกิดในวันพระพฤหัสบดีนะครับถือว่าเจ้าชะตาอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาหรือเหน็ดเหนื่อยกับการเรียนวิชาความรู้ต่างๆนะซึ่งผลตอบรับนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร นะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาคนที่เกิดในวัน เสาร์นะครับ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีหลักฐานที่มั่นคง มีโอกาสได้บ้านใหม่ที่ดินใหม่ นะครับ ซึ่งเป็นที่ดินที่ดีด้วย อยู่ในละแวกแถวนั้นนะครับในดวงชะตา ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน คนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยดวงคุณในวันนี้ นะครับ ไม่ค่อยดีนะ นะ ต้องระมัดระวังปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ย เออเพราะฉะนั้นก็คิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้ นะจะประสบผลความสำเร็จนะครับ คนเกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีนะครับ ในในดวงชะตาของคุณในวันนี้นะ โอเคมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ <coughs> ปรากฏการณ์ผ่าดาวในวันนี้นะ สำหรับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับ อิทธิพลก็คือดาวพระเกตนะ ดาวเกตเนี่ยจะติดพิษครุฑนะครับ ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีไปแล้ว นะ รู้สึกว่าจะติดไปตลอดคืนเลย นะครับ เออต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะ ในดวงชะตานะครับ ต่อมาดาวอังคารย้ายในวันนี้นะครับ ดาวอังคารย้ายตำแหน่งก็เป็นเกษตรยังไงก็มีความมั่นคงที่ดีอยู่แล้ว นะครับ แต่ก็แตกต่างกันออกไปตามภพภูมิภพภูมิต่างๆนะ เพราะฉะนั้นดาวเกตมาเล็งลัคนาเรียราศีเมถุนทับชาวลัคนาราศี เมษนะครับ ส่งผลให้คุณจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อพบปะนู่นนี่นั่น นะครับ เรียนรู้ฝึกฝนอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จ สมหวังเจริญรุ่งเรืองนะในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเค อันนี้บอกไปแล้วนะครบแล้ว มาถึงดูดวงตาม ลัคนาราศีกันอย่างรวดเร็วเลยนะ มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษดาวการงานของคุณในวันนี้ถือว่าคุณจะเป็นคนที่มีความมั่นคงดีในดวงชะตา นะครับ การเงินก็เก็บเงินไม่อยู่ ความรักก็มีเรื่องเสียหายเกิดขึ้น ด้วยเช่นกันอาจไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับ ในดวงชะตาเนี่ย แต่คุณก็จะรับการสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาด้วยในวันนี้ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภดวงคุณในเรื่องของงาน ถ้ามีปัญหาอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่วันนี้สามารถเคลียร์ได้ จัดการได้นะครับ ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีในดวงชะตาของคุณ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ย ดาวพุธก็อยู่ในภพ มรณะนะครับ วันนี้คุณก็ยังเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินให้ดีนะครับ ส่วนในเรื่องของ อความรักของคุณเนี่ย ดาวคู่ครองก็เป็นวินาศ เพราะฉะนั้นดวงคุณเนี่ยไม่ค่อยดีระวังอาจจะมีปัญหาการเลิกลาหย่าร้างกันได้ นะครับ เป็นอุปสรรคในเรื่องของความรักของคุณ ด้วยเช่นกันนะ ต่อมาคนที่เกิดในวัน คนที่เกิดในราลัคนาราศีเมถุนนะครับ ราศีเมถุนในเรื่องของงานของคุณในวันนี้ถือว่าคุณอาจจะขี้เกียจไม่ค่อยได้ดั่งใจ นะครับ ในเรื่องของงานเนี่ยคุณก็ไม่ค่อยเต็มที่หรือจริงจังมากนัก คุณก็จะปล่อยไปเรื่อย นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ย ดาวพุธก็อยู่ในภพปัตตนินะครับ เล็งลัคนาเนี่ยหมายถึงดวงคุณ รายได้ชีวิตความเป็นอยู่ก็จะดีขึ้น นะครับ ในดวงชะตาแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆนะในช่วงนี้คุณทำอาหารการกินก็อร่อยประสบผลความสำเร็จนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎนะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดาวพระจันทร์ก็ยังเป็นปฐมเกณฑ์อยู่ นะครับเออในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคม นะ อิทธิพลจากดวงดาวนะครับ ดวงคุณเนวเนี่ยในเรื่องของงาน นะครับ รู้สึกว่าคุณจะมี ความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ก็แล้วแต่ นะครับ ก็จะมีเกณฑ์การพัฒนาที่ดีขึ้น ในเรื่องของงานของคุณ นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ย ดาวพระอาทิตย์วันนี้ก็ถือว่าคุณได้เงินนะ เออประสบผลความสำเร็จก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ดวงชะตาของคุณเนี่ยในเรื่องของงานเนี่ยดาวพระศุกร์ก็อยู่ในภพพันธุ นะครับ โดยตำแหน่งก็เป็นประ เพราะฉะนั้นเนี่ยการงานเนี่ยก็ถือว่าเรื่อยๆในระดับหนึ่ง นะครับเออไม่ค่อยที่จะนั่นเต็มที่สักเท่าไหร่ ของชาวราศีตุลนะ ในเรื่องของงานเนี่ยดาวพระจันทร์ก็อยู่ในภพกัมมะนะครับ เจอกับดาวพระราหูเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณเนี่ยระวังในเรื่องของ อ่าอุบัติเหตุต่างๆ ภัยทางน้ำต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับ หรือใครที่ติดต่องานกับต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย นะก็ระมัดระวังไว้ด้วยเช่นกันนะครับ การเดินทางต่างๆนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันนะครับ ชาวราศีกันดวงชะตาของคุณเนี่ยวันนี้ ในเรื่องของงานนะครับ ถือว่าดาวพุธเนี่ยทำให้คุณจะมีโชคลาภ และความสำเร็จที่ดีในดวงชะตาสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จสมหวัง ราบรื่นดี นะครับ ในดวงชะตาก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆนะ วันนี้ดาวประจำตัวคุณดีก็ดีทุกเรื่องนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลดวงของคุณเนี่ยถ้าคุณติดต่องานกับต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยจะประสบผลความสำเร็จ สมหวังในดวงชะตาของคุณ นะครับเออขอให้ไหว้พระทำบุญสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตานะ ต่อมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูดวงของคุณเนี่ยดาวพระศุกร์กุมรักคุณเป็นคนที่รักตัวเองมากกว่า นะในดวงชะตานะครับ ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วย แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายใดๆในดวงชะตาของคุณ นะครับ ในเรื่องของงานเนี่ยดาวการงานถือว่าได้งาน ประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตา นะครับเออเพราะฉะนั้นคุณก็บริหารในเรื่องกิจการการเงินของคุณให้ดีแล้วกันนะ ต่อมาอย่างรวดเร็วเลยชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ชาวราศีธนูวันนี้ดวงคุณเนี่ยก็ถือว่า ได้งานได้เงินเป็นปกติ นะครับไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆนะในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกรราศีมังกรในเรื่องของงานเนี่ย ดาวกัมมะอยู่ภพลาภะงานนั้นนำโชคลาภมาให้ นะครับในดวงของคุณเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยก็มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรบริวาร ด้วยเช่นกัน นะในดวงของคุณนะครับ ต่อมาเลยชาวลัคนาราศี มีน ชาวราศีมีนดวงคุณในวันนี้เนี่ยต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับเกี่ยวข้อง กับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ นะทำอะไรด้วยความไม่ประมาทนิดนึงนะครับในด้านของการเงินถือว่าทำธุรกรรมก็ผ่าน ประสบผลความสำเร็จสมหวัง ในดวงชะตาของคุณนะครับในเรื่องของการงานก็ถือว่าอาจจะเหน็ดเหนื่อยแต่คุณก็จะรับผล กำไรหรือผลประโยชน์ที่คุ้มค่าเหนื่อยด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยคนรักคู่ครองก็ช่วยเหลือในเรื่องของการงาน ได้เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกัน นะในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเคนะนี่ครบแล้วทั้งสิบสองราศีนะครับเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติม นะว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชุบ ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง ใบที่สาม โอเคนะให้เวลาสิบวินะครับคุณก็ทำสมาธินะ เริ่ม เจ็ดโนสาสี่ ชื่อก็จับ ชื่อสามชื่อก็จับ โอเคนะครับสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ว่า The Magician นะ เพราะฉะนั้นดวงคุณวันนี้มีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารต่างๆมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ๆนะครับคุณมีความสามารถนะที่บริหารจัดการงานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ในเรื่องของการเงินไม่ค่อยดีนักมีปัญหา ในเรื่องของความรักเนี่ยคุณจะ มีโอกาสได้พบสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณ นะครับแต่ก็โอกาสที่ดีนั้นเนี่ยก็อาจจะหลุดลอยมือคุณไปก็ได้ในเรื่องของความรักนะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ปั๊บ สิบไม้เท้า นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของงานรู้สึกว่าคุณจะมีความเครียดความกังวลในเรื่อง การงานเป็นอย่างมากเลย นะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยไม่ค่อยที่จะมีเวลาใช้จ่ายเงินมากนักนะครับจึงทำให้ไม่ค่อยที่จะขัดสน สักเท่าไหร่มีเงินให้ใช้จ่ายอยู่นะ ส่วนในเรื่องของความ รักของคุณเนี่ยนะครับ ถือว่าคุณเนี่ยอาจจะแบกรับภาระต่างๆในความรักแต่คุณก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากคนรักมากมายนัก นะความรักของคุณก็ถือว่าเป็นปกตินะในช่วงนี้นะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ครับ หนึ่งถ้วย ดีมากเลยนะ วันนี้คุณมีโอกาสได้มีโชคลาภได้กินของอร่อยๆ นะครับ ถ้าทำงานเกี่ยวข้องกับ อาหารการกิน นะ เครื่องดื่มต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าดีเกี่ยวข้องกับการขนส่งด้วยนะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยครับ ก็ถือว่ามีพอใช้ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับ จะมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่ที่ดีด้วยเช่นกันในวันนี้ นะครับ โอเคนะ อันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีนะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีใกล้จะปีใหม่แล้วครับ